เอาละครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Assassin's 4 นะครับ part ที่ 2 แล้วนะ โอเคครับ part ที่แล้วก็ แล้วก็ไปขโมยชุดของ Assassin มาคนหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรโบโบเนี่ยแหละ แล้วก็ เดินทางมา ที่เมืองนี้นะครับ เพื่อจะมาเหมือนรับรางวัลจาก ผู้อะไรนะ เหมือนเป็นคนครอบคลุมเมืองนะครับ เหมือนกษัตริย์คล้ายๆกษัตริย์ที่ปลอมไม่รู้นะ ก็มากับคนที่ชื่อเนี่ยเซต ก็ไอ้เซตนี่ก็จะเอาของมาเหมือนให้นะครับ ก็ ไปเลย คือมันเริ่มที่สูงเพราะว่าวิวมันค่อนข้าง สวยกว่าภาค 3มั้งใช่ไหม ก็สวยกว่าแหละนี่ก็ภาค 4แล้วเนาะ ลงอย่างปลอดภัย ตอนนี้ชุด Assassin เรายังเป็นแบบ
You're alive.
เขอะอยู่เลยนะครับ
Of course I am. That filch was no fuss.
เพราะ ว่าไปเก็บของเขามา
Oh, yes.
เอ๊ะไงเพื่อน
We've arrived.
จะมาถึงพอดี แต่ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่กษัตริย์ดีกว่าเอามาให้ใครวะเนี่ย แต่เรามีภารกิจเอาของมาให้กษัตริย์จริงๆ
Take your time, I'll be just here.
Fancy meeting a Welshman deep in Dago country. I'm English myself. Biding my time till the next war calls me to service.
Lucky King George, having a piss pot like you flying his flag.
Oi! Skulk! I've seen your face before. You's mates with them pirates down in Nassau.
Shut your fucking gob or I'll fill it with shot, you hear me?
<laughs> Edward, is it?
มันรู้จักเรานะครับ ท่านจะเคยอยู่เรือเดียวกัน
Hey, I warned him.
ฉันแค่เตือนมัน อุ๊ย ต่อยดังหักลงนะ มา อยากสู้เหรอ มา โอ้ มันมีเพื่อนเยอะ เว้ย
You want to dust up? I'll give you one.
อย่านะ อย่านะ คนเดียวสู้ไม่ไหวเด้อ สู้ไม่ไหวแต่บุกก่อนก็ได้เปรียบ
Come on, lass.
กันได้ผลัก ออก
I've seen bigger arms on a bird.
เราต้องเคาน์เตอร์นะครับเป็นการฝึกเคาน์เตอร์ อะไรเราไป ไปดี ไปดี มันยังให้เราฝึกเคาน์เตอร์นะครับ counter attack นี่เตะหน้าคว่ำ เอาอีกที โชว์เลย กัน
One more. Come on!
เฮ้ย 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 อย่าจับอย่างนั้นไม่ดีหรอก อะไรเล่า เอานี่มันกัปตันนี่หว่า หมวกกัปตัน กัปตัน เอากับเขาเหรอ เตะหน้าหัก พี่ดำ พี่ดำเตะหมวกหลุด ไม่มีหมวกนี่หว่า ขนหลุด ขนหลุด เอาดิ เอาดิ ไปดี ไปดี อย่า การต่อสู้ผมไม่เก่ง ผมไม่เก่งต่อสู้ ผมไม่เก่งต่อสู้ ยังไง ยังไง นี่ ต่อย ต่อยลืมญาติ จบไหม ทหารมาทหารมาวิ่ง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 
You're not leaving me! I'll catch you up! Perro inglés!
ไอหมาต่างอังกฤษได้ ใช้ smoke bomb กด Y ในการใช้ smoke bomb แล้ววิ่ง โอ้ยตันตันตันขึ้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 น ไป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  มันยังเหลืองอยู่มันยังเหลืองอยู่เอาขึ้นดีเอ็ดเวิร์ดรออะไรเนี่ย รอแปลงร่างก่อนไง ข้าคือเอ็ดเวิร์ดคัลเลนข้ามาหาเมียชื่อว่าเบลล่าลานีไม่ใช่ ผิดเรื่องแล้วผิดเรื่องไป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  วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งลูกเดียว เฮ้ยเฮ้ย โดดไป หนีออกจากวงสีแดงโอเคอึ๊บ เอาแล้วไง ต้นไม้แมว นี่ก็ รอด Mission Complete Tracking Pickpocket Use Smoke Bomb to escape combat โอเค เราก็ Memory Sync 100% Waypoint Viewpoint ก็คือ Contact ยังครับพวกนั้นไว้นอกรอบ ผมจะไปเก็บนอกรอบให้ มันร่ำรวยก่อนแล้วกันค่อยมาเล่นเนื้อเรื่องหลัก จากนั้นนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายลงช่องไลฟ์สดถ้ามีคนมาดูนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีคนมาดูอยู่นะเพราะว่าผมเป็นช่องใหม่นะครับยังไม่มีคนรู้จักเลย ชื่อกระโดดคลาสนะตาย เยอะ โดดลงไปเลย วิ่ง เอา ท่าเรือไปท่าเรือไปท่าเรือ วิ่ง วิ่งโอเคเอามาหา ไม่เห็นมาซูก้า น้ำตาลของฉัน
Sorry about the swift exit. Bit of a misunderstanding.
One heaped upon another.
Oh, Jesus. I'm sorry, mate. This is my doing. I'm only trying to keep these Spanish eyes off me.
Oh, it's no bother. Regrettably, the soldiers confiscated my sugar
เอา
and your dispatches.
Damn! And where've they gone?
เวนเอ้ย มันไปไหนแล้ว
Haven't the foggiest idea, I'm afraid. I suspect those chaps might, but my Spanish is muy mal dad, so I'd rather not ask.
Shit.
เฮ้ย
All right, come on, let's follow them and recover my maps.
เดี๋ย
And my sugar?
What, in my drawers? We'll see what happens.
วไปดูให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาวิ่งตามมา เทลตะกะ โอเค เทลที่แปลว่าหางหรือ ตามนั่นเอง ต้องใช้ Eagle Vision ในการ Vision ว่าอะไร ก็จะเป็นการติดตามนะครับมันจะไฮไลท์เฉพาะเป็นตัวให้เรา
You don't mind me tagging along, do you?
เปิดยังไงนะ
Not if you keep quiet and stay out of sight.
เปิดไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Bonnet!
ตอนนี้มันจะไปไหนเนี่ย
Quiet!
มันใช้ Eagle Version ไงวะ อ๋อ โอเค
Niño tonto, ¿por eso tus manos son tan insensibles?
ผมจะไม่กด Y เพราะ Y มัน เคยใช้ในภาค Brotherhood รู้ว่าจะใช้ได้ ไปย่องทำไมนะ
I fear they're onto us!
Hang back.
เอา เป็นอีอย่างว่า ว้ายเฮ้ย มันเกือบมาแล้วไอ้บอลเน็ตออกไป จุบกับพี่ไหมน้อง พี่ว่า
Oh, perhaps we should split up to confuse them.
Best idea you've had today.
แตะได้ไหมเนี่ย
Sobreprotector.
ตึ๊ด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  เฮ้ยเฮ้ย ไม่เนียนอย่างเงี้ยไม่เนียน เฮ้ยหยุดอย่างนี้หมายความ ว่าไงหัน
Buenos dias, senores.
หัน
Late.
หันหันหัน
Yes, sir. See, we're very sorry. Our captain delayed us.
หันหันจริงด้วย ไปแล้วไปแล้ว วิ่งนี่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 
Por aquí,
เออ
Captain Mendoza? Yes, sir. Very excited to meet you.
อ๋อเรา มาร์ก ได้นะครับว่า
Only he must be present for a
ใครเป็นใคร
hanging, senor. Hanging?
เออ
I love a good hanging.
ให้สั้นจังเลย
Very nice. If we hear the bell, we may go, if
ตายแล้วตายแล้ว
you like.
โอเคเรา ไม่ต้องวิ่งตามคนอื่น ไงเพื่อน ไงเพื่อนไงเพื่อน หลับไปเพื่อน
I'd love to. Especially if Captain Mendoza's pulling the trap. The man owes me money for the slaves I sold him. Of course, sir. Captain Mendoza is happy to pay you. We have goods to sell, sugars and such. Excellent.
เยี่ยมมาก โดด
Oh.
เอ้ย ขาเกือบแหก วอร์นิ่งเราเข้าสู่เขตของมันนะครับต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ก็คือถ้ามันเห็นปุ๊บมันก็ ฆ่าเราเลยทันที ไม่พูด
The bell, senor. The hanging will be started soon.
มานี่มา นี่รวบหน้า
Let's not dilly-dally.
วิ
Yes, sir. We go.
ใครมันสั่นละครั้งวะอุ๊บ นี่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 ฮึบ ฮึบ อะไร ไปไหนกัน ไปซื้อข้าวโพดคั่วเหรอ เฮ้ยรอด้วย ไวยังกับนินจาฮึบ วิ่งกันเร็วเหลือเกินรอด้วย วิ่งบนหลังคามันวิ่งยากเว้ย เอาละ
Almost there.
โอโมเซ่มาใกล้แล้วนะ โดดอืด
This way.
ต้นไม้ช่างมาตั้งตรงนี้เนาะ มันโดดระยะไกลขนาดนั้น โดดไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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 โอ๊ยไอ้บ้าไอ้เคนเวไอ้ ยังจะขึ้นตึกอีก
The hanging will be started soon.
มันเริ่มวิ่งแล้ว
Let's not dilly-dally.
ไป
Yes, sir. We go.
เดินอย่างนี้แล้วกัน จะได้ไม่ยาก ปีนป่ายมัน ควบคุมยากนะครับเวลาปีน เป็นปัญหาตั้งแต่ภาคเก่าๆแล้ว ขึ้นที่สูงขึ้นไฮเวย์ เอาแยะขึ้นไฮเวย์
Almost there.
ตรงนี้เลยเมื่อกี้
This way. This way.
เดี๋ยว เดี๋ยว รออีฉันสักประเดี๋ยวสิ เยอะ เนียนไหมล่ะ ความเนียน108คุยดิ
How long will this hanging take, man? Having to hang about all day for the captain.
มองอะไร
Quick as anything, sir. Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment.
แวบความเนียน100%
I don't want reales, mind. I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar.
เดิน มาถึงแล้วโอ้ย
Si, si.
ป่าปน
We have much fine sugar. Crates we took off a fat Englishman last night.
Englishman.
ไอ้คนอังกฤษนั่นแหละ
Sí. Sugar from Barbados.
ใช่
Very fine from we
ฉันเอา ขโมยมันมา
Castillo after the man started the fight last night.
ภาพดี มากใช่ปะวะ
He ran, left his sugar behind.
ตอนนี้มันหนีไปแล้ว
Very brave.
ดีโคตรโคตร อุ้ย
That's a start. Shall I accompany him to the Castillo?
ยืนโคตรใกล้
No, sir. Captain Mendoza will have it sent to you, I believe. You will see.
Good Lord. Is that big brute your Captain Mendoza?
No, sir. He is El Tiburón. El Tiburón, Governor Torres' man.
ตามไปบักหานี้ต่อ เราต้องไปฆ่ากัปตันนี้นะครับ เพื่อ เทลกัปตัน ไงแคป ตัน อย่าบอกนะต้องเข้าภาษาเนี่ย เฮ้ย ยากนะเว้ย อินเดียนเบสก็ไม่มีนะ ยากจริงๆนะ เฮ้ย เอาจริงไหม มา ตามพี่มาน้องทำไมน้องดำ เอา หายไปเฉยเลย
You know what to do.
Haré cualquier cosa para complacer a mi
¡Para! ¡Tengo una...
เข้าด้านๆนี้เลย ไอ้ ไอ้ เฮ้ย เดี๋ยว ยืมตัวหน่อย ไอ้บ้าเอ้ยยิงอย่างนี้ มาทั้งค่ายแล้วมั้ง หยิบก่อนได้ไหม ได้อะ มานี่ เอ้า กินได้เป็น หักไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ เอาเฮ้ย หลบจนมานี่ ได้ประตูโกดังเก็บลูก้าแล้วนะครับผม โอ้ยไม่ใช่แล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้พระเจ้า หาทางลงทางอื่น ที่แบบว่าเนียน มีสองอย่างระหว่างเนียนกับโคตรเนียน ขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้ดิ งั้นยากนะเว้ยตรงนั้นน่ะ ยากนะ ความเนียนระดับ อือ อือ ไปอีกวิ เงียบเงียบ เรื่อยๆเรื่อยๆเอาเลย ทำไมขา นี้ ฟอนล็อกอัพโอเค ขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวอ๋อโอเคมีลิฟต์ โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว โอ้มาสองมาสอง นี่ เฮ้ย ตัวเปล่า เฮ้ย ยืนคุยอ่ะ อย่าเพิ่งยืน เออเดินไป ไปสิ เอาเดินอีก
Sí, al fin. ¿Uniforme? Mío tiene tantos agujeros que parece que me han largado una andanada de metralla.
เอ้ย เฮ้ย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  ไม่เห็น ว่า อยู่ตั้งไกล นี่
¡No es diversión!
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น อย่า อย่า ไปแล้ว เออ
¡Intentas dejarnos atrás, gusano!
รอดรอดดีรอด
¡Granada, Will!
โอ้โหกระเด็นขึ้นมานี่ ตาเอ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  เออ แวบ ความเนียนเท่าไหร่ ว่าเอ ไปแล้ว จุ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แวบ เออซึ เออ เอ้ยเอ้ย เข้าไป เฮ้ยเอ็ดเวิร์ดห้องตาย อะไรอะไรอะไร เย้ยปีนทำไมเนี่ยเข้าไป สืบสืบใช้ back ให้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้ back แบ็ค เดินจะรู้ไหม ไม่รู้หรอก ความเนียน นี่เรา อ๋อ กล่องด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ซูก้าที่มัน หยิบของเราไป เราไม่ได้มาเอาซิก้านี่หว่า วิ โอ้มือปืนอยู่เหนือหัวเลย โดดลงไปตรงนี้จะตายไหม เอ้ย ขึ้นไป นี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  น้ำทะเลมันใสจริง นี่ตะกิมดีนี่ นี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ยมีหยุดกลางอากาศ
Sorry about the sugar. I've only one pair of hands.
ไม่ได้เรื่องน้ำตาลว่ะ ได้ แค่นี้
It's no great loss.
โอเค
I've got plenty of cargo here to make a profit on my trip.
Will you stay here long?
For a few weeks, yes. Then back to Barbados, to the tedium of domesticity.
Don't settle for tedium. Sail for Nassau. Live life as you see fit.
Haven't I heard that Nassau is crawling with pirates? Seems a very tawdry place.
Not tawdry, liberated.
Oh, God. That would be an adventure. But no, no, I'm a husband and a father. I have responsibilities. Life can't be all pleasure and distraction, Duncan.
เดี๋ยว
Hey, our bonnet. The name's Edward, in truth.
ให้บอเน็ต ฉันชื่อเอ็ดเวิร์ด จริงๆอันนั้นมันแค่
Duncan's only a handle.
Ah.
ฉันแค่ยืมมา อ๋อ
Secret name for your secret meeting with the governor.
เป็นความลับที่ชื่อความลับสินะ
The governor, right.
ใช่
I think I've kept him waiting long enough.
ฉันต้องมา ทำภารกิจของทุกอย่างเนี่ย เหมือนเราปกปิดชื่อว่าเราชื่อดังเคนนะครับตอนแรก ดังเคนคือเจ้าของชุด assassin ที่เราขโมยมานั่นเอง ใครไม่ดู part แรกไปดูได้ นะครับ อุ๊ยนั่นอะไรเนี่ย เขาวิ่งมาเจอโอ้รู้ตัวเฉย มีตาที่สามหรือไงเนี่ย ฉันขึ้นหลังคาไปแล้ววะ นี่ จะขึ้นหลังคาทำไม ร้านนี้ร้านนี้ร้าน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  มันนี่
No stomach for violence, Kenway. Please be gentle.
รันทำไมฮะรันทำไม ไปดักที เยอะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อุ้ย ได้ไหมเนี่ย โดดหนึ่งทีได้เลย หลบดิ เดี๋ยวมาใช้บริการ อุ้ยอุ้ยหัวขวิดหัวขวิด วิ่ง วิ่ง พอเล็ก แฟกเมนต์แฟกเมนต์บ้าเลย โอ้อ่านผิดสองรอบเลย
¿Buscas una forma rápida de llegar al
วิ่ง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  ไกลจังวะเนี่ย เฮ้ย วิ่งขวิดสักที ขวิดสักทีขวิดสักที สงสัยอะไรไม่ทันแล้ว โอเค โอเคสำหรับ part นี้ก็ตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับพามาวิ่งเล่นเฉยๆ ไว้ตอนคลิปที่ part ที่3แล้วกัน จะเป็นการเข้าไปส่งของนะครับ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ